ที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดบนยอดดอยเหลือเพียง สิบสาม องศาเซลเซียส วันหยุดยาวที่ผ่านมาบรรยากาศคึกคักทีเดียวค่ะ
บรรยากาศการท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงวันหยุดยาวคึกคักเป็นพิเศษค่ะ มีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปเพื่อสัมผัสไอหนาวและรอชมแสงแรกเป็นจำนวนมาก โดยที่ยอดดอยและจุดชมวิวกิ่วแม่ปานช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา สภาพอากาศปิดมีหมอกปกคลุมหนาจัด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชมแสงแรก แต่ก็ได้สัมผัสกับไอหมอกที่รายล้อมรอบตัว เข้ามาปะทะใบหน้า เขาบอกว่าเหมือนเป็นการทำสปาหน้าจากไอน้ำธรรมชาติเลยค่ะ รวมถึงอากาศที่ตอนนี้เริ่มหนาวเย็นแล้ว อุณหภูมิต่ำสุดที่ยอดดอยเหลือเพียง สิบสาม องศาเซลเซียส ที่กิ่วแม่ปาน สิบห้า องศา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการมาเยือนดอยอินทนนท์ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ค่ะ ซึ่งอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์รายงานนะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมจากเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา มีชาวไทยเดินทางไปท่องเที่ยวมากกว่า สี่พัน คน เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวแรกของเดือนตุลาคม แล้วก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยว ทำให้ทุกวันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นจากหลักร้อยคนเป็นหลักพันคนต่อวันแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ